ต็ม แล้วก็เข้าก็คือถืกแล้ว แม่นบ่ แอดให้แค่สามหางค่ะ ก็ดีใจนำผู้เพิ่นถืกเนาะ เพราะว่าผู้เพิ่นไอ้เบิ่งคลิปแอดเพิ่นก็ 96 อันที่ฝันนะ เลขที่ฝันให้แค่ 35 545 คือกันไว้ล่ะค่ะ กันบ้านเลขที่เพิ่นไว้ เพราะว่ายังแอดญาติก็บ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ไหม รักนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มีคนที่รักแอดอยู่นะ ก็บ่เป็นสามหาง ก็มี 62 92 96 แค่นั้นเนาะ ให้แอด FC กลับเอาแม่นบ่ค่ะ นั่นก็ให้นะ ให้แต่วันอาทิตย์นะคะ ตอนเช้าสายวิ่ง วิ่ง วิ่ง 9 ไปดูในคลิปเลยค่ะ แอดก็บอกให้ทุกคลิป แล้วก็คลิปสั้น แอดให้บ่กี่ตัวเด้ แอดให้แค่สายรูดวิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 ใช่ไหม แล้วก็จับคู่ให้ 62 92 แค่นั้นละ หวยแอดเข้าแล้ว เข้าที่ 2992 แล้วก็รูดวิ่งกับวิ่ง 2 วิ่ง 9 41 นั่นแหละ เพราะอะไรเราไปตักน้ำขึ้นมา ก็สิอยู่บนใช่ไหม นั่นละแอดก็ฝันถืกอยู่เด้ เมื่อคืนนี้แอดก็ฝันแม่น เพราะว่าอะไรเพิ่มเติมมา 6 นำนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะ บ๊ายบายค่ะ ถืกบ่น้อ ที่เพิ่นลงมานี่ 22 คนนี่ พากันถืกบ่ ขอเสียงแหน่ พากันถืกบ่ค่ะ แอดจะได้ฟังคำแอดไว้เด้อ ที่ฝันว่าไปเฮ็ดหยังสูงๆ นี่ ฝันเห็นเขาเจ้าคัดให้ไปก็ถูกนะคะ สายวิ่งตั้งแต่วันแรกเลย วันอาทิตย์แต่เช้าเลยนะ มื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าแอดบ่มีคลิปให้นะ ให้แต่วันอาทิตย์นะคะ ตอนเช้าสายวิ่ง วิ่ง วิ่ง 9 ไปดูในคลิปเลยค่ะ แอดก็บอกให้ทุกคลิป แล้วก็คลิปสั้น แอดคนที่เพิ่นบ่เชื่อ เพิ่นบ่มัก ก็ให้เพิ่นปล่อยเพิ่นไปค่ะ คนที่อยู่กับแอดก็มีเยอะนะคะ เพราะว่าหยังความฝันกินเนี่ย แอดสิบอกเลยว่าเลขแอดเข้าแล้วเนาะ แม่นบ่ เข้าสายวิ่งเลยค่ะ วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 เนาะ แล้วเข้าแล้วเนาะ แอดก็ให้ที่ยังโค้งสุดท้ายอยู่เด้ โค้งสุดท้าย 62 92 96 โค้งสุดท้ายนะคะ ที่ได้จากความที่ว่าเอาถังสีที่ไม่มีสีเป็นถังเปล่า แอดไปตักน้ำขึ้นมา แอดก็ที่ได้จากความที่ว่าเอาถังสีที่ไม่มีสีเป็นถังเปล่า แอดไปตักน้ำขึ้นมา แอดก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ รอวันพุธเนาะค่ะ รอลาววันพุธ แม่จ๋าขอบคุณเนาะ ฮะ <laughs> แม่จ๋า วิขอบคุณ อ๋อค่ะ ที่ได้จากความที่ว่าเอาถังสีที่ไม่มีสีเป็นถังเปล่า แอดไปตักน้ำขึ้นมา แอดก็บ่ได้กลับเนาะ แอดก็คือให้เพื่อนๆ และ FC กลับเอา แอดจะให้แค่สามหางเอง มี 2 มี 62 มี 62 แล้วก็มี ถ้ามีใครถูกก็ยินดีด้วยเด้อนะคะ แอดก็จะลงไปตามที่ว่านั่นเนาะ ลงคลิป สูงและเลขต่ำก็จะมีอาจจะอยู่ล่าง เลขต่ำอาจจะอยู่ล่าง แต่ว่าเลขสูงเนี่ยจะอยู่ข้างบน อ่ะ ซ่อมๆ มึงเด้อ เพราะว่าแอดฝันแบบ จั่งใด จั่งใดล่ะ เฮาฝันเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเอามา คือแม่แค่นี้ มีแค่นี้ล่ะ เฮาก็กลับเอา แต่ว่าไอ้ที่แม่จ๋าขอบคุณเนาะ ฮะ <laughs> แม่จ๋า วิขอบคุณ อ๋อค่ะ มันนี่สิมักฝันที่เข้าอยู่ บางครั้งแอดก็ให้เลขไปก่อนแล้วก็มาฝันว่าได้อยู่ได้กินเนี่ยก็คือว่าเลข ฟังคำแอดไว้เด้อ ที่ฝันว่าไปเฮ็ดหยังสูงๆ นี่ ฝันเห็นเขาเจ้า แอดฝันได้อยู่นะ แอดก็บอกอยู่ว่า 4 แอดเป็น 4 น้ำเป็น 1 ถังเป็น 0 เนาะค่ะ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยตี 04 นะคะ ที่ให้เนี่ย ให้ซ้ำกันค่ะ วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 ครั้งแรกๆ ที่ลงคลิปเนี่ย แสดงว่าเลขแอดเข้า แอดสิจำไว้ปานนี้เนาะ แอดสิจำไว้แบบนี้ ต่อไปทางหน้า ถ้าแอดบอกแล้ว ถ้าแอดได้อยู่ไม่หนี บ่หนีไปไสนะคะ 6 นี่จักสิหกหยังบ่รู้อะ พี่น้องสังเกตบ่ มีแต่ 6 <laughs> เข้าแล้วนะคะพี่น้อง แอดได้อยู่ได้กินนะ ฝันกลางคืนก็ตกว่าได้อยู่ได้กิน เพิ่นมารินเบียร์ให้เอ้ย แล้วก็ไปกินตำตักน้ำนั่นแหละ แอดก็มาเว้าหมดทุกระเบียบนี่ ไอ้แบบสั้นๆ ใช่ไหม สอนว่าเอาแบบสั้นๆ ฝันยาวอยู่ แต่ว่าแอดเอาแบบสั้นๆ บอกให้วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 นะ แอดก็ให้แค่สามหางก็คือ 62 92 96 แค่นั้น ถ้าผู้ซื้อตีว่าจั่งใดเอา แอดก็บ่เคยตีตรงนี้เด้ ไปแหย่ไข่มดแดงที่สูงๆ น่ะ แสดงว่าหวยงวดนี้จะสูงอยู่ เข้านะ เข้าแต่วันอาทิตย์ที่แอดให้ มาตกกลางคืนมาฝันว่าได้อยู่ได้กิน แสดงว่าที่แอดให้ไปนะ มาฝันว่าได้อยู่ได้ถืกทุกคน เพราะว่าแอดเข้าไปเฮ็ดคลิปแล้วมีคนถูกหลายคนเลยนะคะ ก็ยินดีกับเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ ถ้าฝัน แอดฝันว่าได้ต้องเหลืออยู่แล้ว ใช่ไหม พอแอดในภายอาทิตย์นี้นี่ แอดฝันว่าไปแหย่ไข่มดแดง เอาผู้ใดตีว่าจั่งใดไปแหย่ให้ไปก็ถูกนะคะ สายวิ่งตั้งแต่วันแรกเลย วันอาทิตย์แต่เช้าเลยนะ มื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าแอดบ่มีคลิป วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 โค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็ ให้ที่ตัว ไอ้ตัวเจ้าของฝันนำนะ ให้เจ้าของฝันไปนำเพื่อออกมันบ่ล่ะ วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 โค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็ให้ที่ตัว ไอ้ตัวเจ้าของฝันนำนะ ให้เจ้าของฝันไปนำเพื่อออกมันบ่ล่ะ เอาถังไป เอาถังเปล่าเนาะ เอาถังสีแหละ แต่ว่าบ่มีสี แต่เป็นถังสี แต่แอดก็ย่างลงไปตักน้ำที่ลึกๆขึ้นมา แต่ว่าก็กลับเอา ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ แอดว่าจั่งซี้เนาะ ลาวว่าในหั้นอัน อาจจะมัก 29 92 989 ถูกบ่ค่ะ เข้าเด้ เข้าทั้งสองแล้วได้ วิ่ง 9 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเนี่ย 2 ก็เข้า 9 ก็เข้า ใช่ไหมคะ ออกก็มี 92 มี 96 แค่นั้นเนาะ บัดนี้ตกมากลางคืนแอดก็มาฝันว่าได้อยู่ได้กิน แอดก็มาฝันว่าได้กินเนาะ นั่นคือเข้าแล้วนะคะพี่น้อง แอดได้อยู่ได้กินเนาะ ฝันกลางคืนก็ตกว่าได้อยู่ได้กิน เพิ่นมารินเบียร์ให้เอ้ย แล้วก็ไปกินตำ บ่ แอดให้แต่วันอาทิตย์พุ้นเด้ ตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนเช้าเลยได้เลขวิ่ง วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 ใช่ไหม ที่แอดให้ แล้วก็ต้องเหลืออยู่แล้ว ใช่ไหม พอแอดในภายอาทิตย์นี้นี่ แอดฝันว่าไปแหย่ไข่มดแดง เอา ผู้ใดตีว่าจั่งใด ไปแหย่คือเข้าแล้วนะคะพี่น้อง แอดได้อยู่ได้กินเนาะ ฝันกลางคืนก็ตกว่าได้อยู่ได้กิน เพิ่นมารินเบียร์ให้เอ้ย แล้วก็ไปกินตำที่เฮ็ดให้ แอดก็เลยไปคำนวณตัวนี้มา อาจจะมี 2 มี 9 มี 6 มาเนาะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน แอดก็เลยให้ไปอย่างนี้ เลยบอกให้วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 นะ แอดก็ให้แค่สามหางก็คือ 62 92 96 แค่นั้น ถ้าผู้ซื้อคืออาการว่าฝันว่าแอดได้กินนะ คือเลขแอดเข้าแล้วเนาะ ใช่ เห็นบ่ บัดนี้แอดก็เลยไปตีเอาบ้านเลขที่เพิ่นเลยเอา 29 เพิ่นเลยถืก พี่น้องเอ้ย ดีใจนำนั่นล่ะ ผู้เพิ่นสิถืกเนาะ อันข้อยก็ให้เอฟซีข้อยอยู่ 662 92 เป็นเพิ่นก็สิกลับพร้อมนะคะ ถืก ออก 2989 ใช่ไหมคะ ให้วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 ก็เข้าบางละเพิ่นว่าเพิ่นเลยถืก ได้ 20 บาทอยู่ โอ้ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยคนที่ได้ 20 บาทเนาะ ถืกก็ยังดี 92 มี 96 แค่นั้นเนาะ บัดนี้ตกมากลางคืนแอดก็มาฝันว่าได้อยู่ได้กิน แอดก็มาฝันว่าได้กินนะ นั่นแหละ 96 อันที่ฝันนะ เลขที่ฝันให้แค่ 35 545 คือกันไว้อะค่ะ กันบ้านเลขที่เพิ่นไว้ เพราะว่ายังแอดยันก็มีแค่สามหกหางเองนะคะ ที่กลับ แล้วก็ให้วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 ก็เข้าเต็มๆนะคะ ไม่หนี บ่หนีไปไสนะคะ 6 นี่จักสิหกหยังบ่รู้อะ พี่น้องสังเกตบ่ มีแต่หก <laughs> กินน่ะแสดงว่าเลขแอดเข้า แอดสิจำไว้บัดนี้เนาะ แอดสิจำไว้แบบนี้ ต่อไปทางหน้า ถ้าแอดบอกแล้ว ถ้าแอดได้อยู่ให้ไปก็ถูกนะคะ สายวิ่งตั้งแต่วันแรกเลย วันอาทิตย์แต่เช้าเลยนะ มื้อวันอาทิตย์ตอนเช้าแอดบ่มีคลิปถืกทุกคน เพราะว่าแอดเข้าไปเฮ็ดคลิปแล้วมีคนถูกหลายคนเลยนะคะ ก็ยินดีกับเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ ถ้าฝัน แอดฝันว่าได้ ก็มีแค่สามหกหางเองนะคะ ที่กลับ แล้วก็ให้วิ่ง 2 วิ่ง 9 วิ่ง 6 ก็เข้าเต็มๆ นะคะ วิ่งสายรูดแอดจะให้แต่วันอาทิตย์ แล้วก็ให้สามหาง มี 62 92 96 แค่นั้น แล้วก็กลับเอาใช่ไหม นี่จะมักฝันที่เข้าอยู่ บางครั้งแอดก็ให้เลขไปก่อนแล้วก็มาฝันว่าได้อยู่ได้กินเนี่ยก็คือว่าเลขสามหาง ก็มี 62 92 96 แค่นั้นเนาะ ให้แอด FC กลับเอาแม่นบ่ค่ะ